สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการพี่เป็ดมือทอง และอยู่กับผมพี่เป็ดน้ำเงินเองครับ และก็อยู่กับเจ้านี่ Leaf Ultimate Soccer สองพันยี่สิบสอง และที่สำคัญก่อนที่จะเปิดนะครับ เราลืมบอกไปนะ ว่ากล่องนี้เนี่ยหนึ่งกล่องมีทั้งหมด หก ใบนะครับ การันตี ห้า ลายเซ็นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งใบลุ้นว่าจะเป็นผ้าจากนักเตะหลายคนหรือว่าจะเป็นเซ็นผ้ากล่องนี้เนี่ยสามารถออกเซ็นคู่ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าไฮไลท์อย่างที่เราบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือผ้า แปด ช่องจากนักเตะ แปด คนนะครับ match worn นะ มาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรจากกล่องนี้กันบ้าง ไปด้วยกัน นี่นะครับ หนึ่ง กล่องก็ไซส์ประมาณนี้นะ หนึ่ง กล่องที่อยู่ในมือผมนะ ก็นี่นะครับ Leaf Ultimate Soccer สองพันยี่สิบสอง ห้า Autograph Card plus one Memorabilia Card per box นะครับ ก็ ห้า ลายเซ็นกับบวก หนึ่ง ผ้าหรือว่าจะเป็นเซ็นผ้านั่นเอง มาก็ไม่เคยเปิดกล่องนี้มาก่อนนะครับ มาลุยกันนะครับ การ์ดน้อยจัดไปก่อนอื่นก็ต้องเปิดก่อนนะฮะ เขาน่าจะกรีดอย่างนี้กันนะครับ มาเรามาเป็นนี่ seal box เลยนะ โอ้แกะ โอเค โอ้มาแล้วนะครับ ก็นี่เขายังซีลไว้อยู่อีกสองข้าง เพื่อความตื่นเต้นเราจะใส่ dummy บนการ์ดไว้ก่อนนะฮะ โอเค เอาแล้วเราก็จะใส่ dummy ไว้อีกใบหนึ่งนะฮะ ใบแรกของเรานะ กล่องนี้เขาก็ใส่ top load มาให้เลยนะฮะ หน้าตาแบบนี้ใครเป็น ว้าว กาเบรียลมากันเยสนะครับ แปดทับสิบสอง นะครับ กาเบรียลมากันเยส congratulation นะครับ กาเบรียลมากันเยส นี่เลย นี่ มากันเยสใบแรกนะ ใส่ top load มาให้แล้ว ต่อไปใบที่สองนะครับ ห้าลายเซ็น จะได้ one of one ไหมนะ หรือว่าจะได้ผ้าแปดช่อง ใบที่สอง ไปกันที่ Leaf อาร์ ซี เขาคือ คนนั้นคือ วูแจ็คเทอร์เนอร์ one of one ครับท่านผู้ชม one of one แจ็คเทอร์เนอร์นะวูแต่ถามว่าผมรู้จักเขาไหม ก็ไม่ฮะนะใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราหน่อยนะครับ ว่าแจ็คเทอร์เนอร์นี่คือใครเล่นทีมอะไรนะฮะ ต่อไปเป็นใบที่สามนะฮะ ใบที่สาม one of one อีกไหม เป็น Leaf Ultimate Soccer และเขาคือ มาริโอกีล่านะครับ สองทับสิบ Ultimate Signature มาริโอกีล่าเออคนนี้น่าจะ ชุดแบบนี้มันราซิโอหรือเปล่านะมาริโอกีล่า สองทับสิบนะครับ รันต่ำอีกหนึ่งใบ สามใบแล้วฮะ ต่อไปเป็นใบที่สี่ ใบที่สี่ ของกล่องนี้ ได้แก่หัวหยิกหยิก น่าจะเป็นนักเตะหงแดงและเขาคนนั้นก็คือฮาวิเอเลียส อันนี้อ๋อรัน สิบทับสิบแปด นะครับฮาวิเอเลียส Ultimate Leaf Soccer นี่ ฮาวิเอเลียส ใบนี้นะครับ สิบทับสิบแปด ต่อไป ใบที่สี่แล้วใช่ไหม ต่อไปใบที่ห้าของพวกเรา มือทองไหม ใบที่ห้าไม่ อาร์ ซี และคนนั้น อู้ หน้าตาแบบนี้ใช่เลย เขาคือ หืม อังเคล ดีมาเลียนะครับ น่าจะชุดยูเวนตุสนะครับ สิบเจ็ดทับยี่สิบ อังเคล ดีมาเรียนะครับ ลายเซ็น น่ารักจริง มีรอยยิ้มด้วยเนี่ย อังเคล ดีมาเรีย สิบเจ็ดทับยี่สิบ นะฮะ แล้วต่อไปก็ไฮไลท์ของเรานะครับ ใบสุดท้ายของพวกเรานะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้ผ้าแปดช่องจากนักเตะแปดคนหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นเซ็นผ้าหรือว่าเซ็นคู่กันนะ ใบสุดท้ายได้แก่ ผ้าเหรอ เซ็นผ้า อุ้ย ว้าวว้าว เป็นผ้าของเรียวเนลเมสซี่กับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับทุกคน Duo Memorabilia นะครับ หกทับสามสิบ เมสซี่กับฮาแลนด์ และข้างหลังเขาก็เขียนว่า Congratulation นะครับ This card เป็น game use นะครับ หรือนั่นก็คือ Match Worn นั่นเอง เมสซี่กับฮาแลนด์นะครับ นี่ โอ้สวยเลยทีเดียว เมสซี่และฮาแลนด์นะครับ Match Worn โอ้ย มาครับ มา recap กล่องนี้กันนะครับ ใบแรกก็เป็นมาริโอกีล่านะครับ สองทับสิบ แล้วก็มีฮาวิเอเลียสนะครับ สิบทับสิบแปด นะฮะ แล้วก็มีกาเบรียลมากันเยสนะครับ แปดทับสิบสอง อังเคลดิมาเรีย สิบเจ็ดทับยี่สิบ นะครับ แล้วก็มี one of one เป็นแจ็คเทอร์เนอร์นะครับ นี่ชัดเลย one of one แล้วก็อีกหนึ่งใบนะครับ ใบสุดท้ายของเรา เรียวเรลเมสซี่กับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ ผ้าคู่ match worn นะครับ หกใบครบ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจในตัวกล่อง Leaf Ultimate Soccer สองพันยี่สิบสอง นะครับ ทางร้าน The Cardster ก็มีวางจำหน่ายด้วยนะครับ หนึ่งกล่องอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับ และถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้อยากให้พี่เป็ดรีวิวกล่องอะไร อยากให้พี่เป็ดมือทองกล่องไหนก็ลองแสดงความคิดเห็นกันมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันในกล่องถัดไป บ๊ายบาย